สวัสดีค่ะพบกับลูกแก้วเช่นเคยนะคะในแพรวโซไซตี้ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องโก๊ะโก้เปิ่นเปิ่นหรือว่าเรื่องหน้าแตกเนี่ยเชื่อว่าทุกคนก็คงจะต้องมีนะคะ อย่างล่าสุดค่ะลูกแก้วไปกองถ่ายมาตื่นตั้งแต่ตี 4ถึงกองคนแรกปรากฏว่าวันนั้นไม่มีคิวถ่ายค่ะ เขินเลยนะคะเนี่ยอยากรู้เหมือนกันค่ะว่าเหล่าไฮโซแล้วก็เซเลบริตี้ชื่อดังชั้นนำของเมืองไทยเนี่ยเขาจะมีมุมหน้าแตกเปิ่นๆนี้บ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปถามกันค่ะ
เรื่องพลาดพลาดใครๆก็เป็นกันได้นะคะ แถมพอเกิดขึ้นแล้วบางครั้งก็จะกลายเป็นเรื่องโจ๊กไว้เล่ากันในกลุ่มเพื่อนฝูงได้อีก ขอเริ่มเรื่องหน้าแตกของนักธุรกิจสาวเจ้าของแบรนด์จิวเวลรี่ดังอย่างคุณนุ่นนิชยาธรรมวรานุคุปเอกรพานิชเธอได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อสมัยวัยรุ่น ว่าได้เกิดเรื่องหน้าแตกแบบยับเยิน จนกลายเป็นตำนานของเธอที่คนใกล้ตัวจะทราบกันดี นั่นก็คือเหตุการณ์เข้าห้องน้ำผิดค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบเป็นตำนานมากเพราะเล่าให้ทุกคนฟัง เราก็อารามแบบรีบมากก็เข้าไปในห้องน้ำออกมาเสร็จกิจเราก็ออกมาเราก็มองหน้าแบบ ฮาร์ดเราก็มองหน้าแบบเอ๊ะฮาร์ดนี่คือคุณฮาร์ดอะค่ะดารานักร้องเราก็แบบว่าเอ๊ะทำไมคุณแบบมาเข้าห้องน้ำแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองไปปรากฏว่าเดินออกมา เราก็มองเอ้ยนี่มันห้องน้ำผู้ชายนี่แล้วเสร็จแล้วแกก็เดินออกมาบอกว่าอ๋อผมไม่ได้เข้าผิดห้องครับคุณนะเข้าผิดห้อง
เรื่องแบบนี้เชื่อว่าไม่ใครก็ใครต้องเคยเกิดเหตุการณ์นี้สักครั้งในชีวิตค่ะ นอกจากจะเรื่องเข้าห้องน้ำผิดเพศแล้ว อีกเรื่องที่มักจะผิดพลาดกันได้บ่อยๆ ก็คงจะเป็นเรื่องหลงหลงลืมลืมนี่แหละค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับสาวแคนดี้ถาวรมาศสาวเปรี้ยวที่ออกงานประจำทุกสัปดาห์ แต่ก็พลาดจนได้เมื่อไปถึงสถานที่จัดงานแล้วพบกับความว่างเปล่าซะอย่างนั้น
คือจริงๆแล้วงานเนี่ยจะต้องมีที่หนึ่งโรงแรมอีกที่หนึ่งไปแล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็แต่เห็นว่าแบบรถไม่แน่นเลยที่จอดรถมีเยอะมากก็ดีใจหลั่นล้าเพราะว่าไปเร็ว ปรากฏว่าก็แต่งหน้าในรถไปสักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมยังไม่มีใครมา ก็แปลกใจก็เลยโทรไปถามน้อง น้องก็บอกว่าเนี่ยผมก็ถึงแล้วครับพี่อยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่โถงอะไรเงี้ยบอกว่าอยู่ที่นี่เอ้าไม่ใช่นะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ โอเคตึง
แบบนี้ก็คงต้องพึ่งแปะก๊วยมาเสริมสุขภาพความจำกันบ้างแล้วนะคะ คุณแคนดี้ค่ะ ส่วนคนนี้หลงลืมไม่แพ้กันค่ะ คุณจี๊ดอสิตาวิมลชัยจิต ผู้มีตารางออกงานแน่นเอียดแทบทุกวัน แถมยังมีกลุ่มก๊วนเพื่อนสาวที่ออกงานในแก๊งเดียวกันอีกหลายคน คุณจี๊ดเล่าว่าด้วยความที่เธอเป็นคนตัวตั้งตัวตีนัดแนะชวนเพื่อนๆให้มางานปาร์ตี้งานหนึ่งก็ได้แต่งองค์ทรงเครื่องกันไปอย่างเต็มยศ สวยเต็มที่พร้อมแชร์ภาพสุดๆ แต่ปรากฏว่าจำวันผิดค่ะ
ไม่นานมานี้เองอะนะคะ <laughs> เพื่อนชวนไปงานงานหนึ่งแล้วก็บอกวันแต่เราจดผิด แล้วเราก็ไปที่นั่นไปรษณีย์กลางนะคะงานใหญ่ด้วยผลปรากฏไปถึงที่นู่นแต่งตัวองค์ทรงเครื่องพร้อมเสร็จสรรพเอ๊ะทำไมมันเงียบๆผลปรากฏว่าผิดวัน <laughs> คือจริงๆแล้วผิดวันถ้าไปคนเดียวไม่เท่าไหร่แต่เอิญชวนเพื่อนเพื่อนคนท่านอื่นไปด้วยอะค่ะ ทุกคนก็เต็มตัวไปหมดเลยนะคะ เสร็จแล้ววันนั้นก็เลยต้องเลี้ยงข้าวเพื่อนหมดเลย เป็นการแก้ ขอโทษผิดไปแล้ว
ดีนะคะที่แก้สถานการณ์ด้วยการเลี้ยงข้าว ไม่อย่างนั้นเพื่อนๆอาจมีเคืองกันได้ ส่วนคนนี้อาจจะไม่ถึงขั้นหน้าแตกอะไรมากมาย แต่ก็ถือว่าหน้าแตกแบบจำใจก็แล้วกันค่ะ ได้เจอคุณมังคุดในงาน Renovate the Emporium ที่แขกเหรื่อทั่วทั้งงาน แต่งตัวมาในธีมโกเจียสีทองอร่าม แต่คุณมังคุดกลับมาในชุดสีชมพูทั้งชุดทำไมอย่างนั้นล่ะคะ
จริงๆก็สวยหวานสีชมพู แต่ผิดสีเพราะเกรงใจเพื่อนอีกคนนึงอะค่ะเขามาแล้วเขาก็ใส่ชุดสีดำแล้วเขาก็บอกว่า ฉันมาแล้วฉันก็ไม่อยากมาเป็นแจ๋วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องไปเอาชุดเนี้ยที่เราคิดว่ามันก็มากับเขาได้อะแต่พอมาถึงก็ผิดสีอะ เศร้าแบบไม่กล้าคุยกับใครเลยอะอยากไปเปลี่ยนชุดมาก
สรุปว่าหน้าแตกคราวนี้ก็เพื่อเพื่อนรักโดยเฉพาะใช่ไหมคะ สำหรับเรื่องหน้าแตกขำๆของเหล่าไฮโซ ยังมีอีกหลายเรื่องของหลายคน เอาไว้คราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังกันอีกค่ะ
เหมือนว่าเรื่องการจำวันผิดนี่จะฮิตเหมือนกันนะคะ ถ้าผิดคนเดียวไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าชวนเพื่อนผิดด้วย ระวังจะต้องโดนเลี้ยงข้าวกลับเหมือนกับคุณจี๊ดนะคะ วันนี้หมดเวลาของลูกแก้วแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการแพรวโซซ i ตี้ได้ใหม่นะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนั่นเองค่ะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะ กับ Blue River Boutique สยามพารากอนค่ะ เสื้อผ้าไอคอนิกและเครื่องประดับจากมาเรียม วันนี้ลูกแก้วและแพรวโซซ i ตี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ